เปิดตำนานเป้าเก็งเต๊งบ่อนไก่ เรื่องที่ 24 เมื่อเมฆหมอกสลาย ฟ้าก็แจ่มใส เหตุการณ์ช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์จีนที่ขาดหายไปอยู่ที่นี่ โรงเจเป้าเก็งเต๊งบ่อนไก่ ซุกตัวอยู่ในชุมชนด้วยกาลเวลา งานธรรมทานในวันนี้ แปลเปลี่ยนเป็นสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมอีกรูปแบบหนึ่งผ่าน YouTube ต่อไปคือ E-Book ณ โรงเจแห่งนี้เป็นหลักฐานให้แก่ทางเมืองจีนของฝ่ายศึกษาค้นหาสืบเรื่องราวว่าเหตุการณ์ช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์จีนที่ขาดหายไปเกี่ยวกับศิษย์เส้าหลินใต้ที่ทยอยหนีตายจากการออกกฎหมายไล่ล่าเหล่าขุนศึกขุนทัพและบรรดาเชื้อเจ้าแห่งราชวงศ์ฮั่นนั้นต่างหนีออกจากแผ่นดินจีนบ้านเกิดแล้วหนีออกทางทะเลออกพ้นทะเลไปหลายประเทศโดยเฉพาะเมืองไทยมีความโดดเด่นเหมาะสมหลายประการด้านความมีน้ำใจและมิตรไมตรีที่มีต่อบรรดาผู้ลี้ภัยแล้วมาตายที่เมืองไทยทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์จีนอีกหน้าหนึ่งที่ขาดหายไปฉันจำต้องบอกกล่าวผ่านสื่อนี้มาเป็นระยะหลายครั้งแล้วขอผู้อ่านจงรับทราบว่าสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนมีความสัมพันธ์โยงใยและผูกพันกันแน่นอนเพียงแต่เราไม่สังเกตเท่านั้นเองที่พูดเช่นนี้เนื่องจากผู้ใช้นามว่าส.ธโนฆาภรณ์โดยความจริงแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันเลยในด้านเจตนาที่จะมาทำงานที่นี่ในที่สุดแล้วต้องมาโยงมาเชื่อมกับข้อมูลที่ฉันสื่อออกไปอย่างจงใจจะให้คนไทยรับรู้ถึงคุณค่าแห่งน้ำใจที่มีต่อบรรดาผู้ลี้ภัยแล้วได้เสวยบุญอยู่ต่อไปจนวันตายจากโดยที่จำนวนหนึ่งนั้นได้ฝากวิชามรณศาสตร์คือการเข้าฌานสี่จากนั้นจึงดับจิตตายไปในฌานนั้นโดยที่สังขารไม่เน่าเปื่อยมีให้เห็นจนบัดนี้เหมือนจะชี้เชิญให้ชาวไทยลองค้นคว้าเพื่อติดตามเรื่องนี้ดูส่วนอีกจำนวนหนึ่งเมื่อตายแล้วต้องแอบฝังไว้ปิดเรื่องราวความจริงรู้กันแค่กลุ่มชนเดียวกันจึงไม่ต้องแปลกใจว่าในป่าลึกทางภาคใต้ของไทยเช่นเมืองตะกั่วป่าพังงาภูเก็ตและบางเมืองนั้นจะมีหลุมฝังศพที่ทิ้งปริศนาไว้เพื่อกลบหลักฐานปิดฐานะของตัวเองของเหล่าเชื้อพระวงศ์เหล่าขุนนางและขุนศึกทั้งหลายของราชวงศ์ฮั่นพร้อมบริวารนั่นเองที่ฉันกล่าวว่าฉันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยแต่ต้องมาโยงใยสืบต่อๆมาจนบัดนี้จนในที่สุดต้องมารับภาระหน้าที่ดูแลทั่วไปและโดยเฉพาะพิธีงานกินเจของโรงเจเป็นภาระหนักเกินเนื่องจากฉันไม่มีความถนัดขาดประสบการณ์โดยสิ้นเชิงแล้วเรื่องสำคัญต้องเฉลยเพื่อคลายข้อสงสัยกังขาเกี่ยวกับโรงเจนี้คือตลอดเวลาที่ฉันมาช่วยงานธรรมทานชุดศิษย์โง่ไปเรียนเซนฉันได้ยินการพาดพิงและพูดถึงวัดเท่งไฮซิงอัมยี่มาตลอดและโรงเจในอดีตนั้นมีความเข้มงวดเรื่องอาหารเจมากเลยในยุคแรกนั้นเขาไม่รับประทานหัวหอมกระเทียมแล้วต่อมาเนื่องจากอาจารย์ธีรธาตุจะย้ำพูดถึงประโยชน์ของกระเทียมต้องรับประทานเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพเพราะกระเทียมไปขับลมในเลือดจึงต้องรับประทานเรื่องกลิ่นกระเทียมนั้นอาจเหม็นกลิ่นติดปากเป็นเรื่องแก้ยากต่อมา กระเทียมจึงมีโอกาสลงกระทะในโรงเจ จำได้ว่าวันแรกที่แม่ครัวเอากระเทียมลงกระทะร้อนๆนั้น กลิ่นกระเทียมกระจายฟุ้งไปทั่วบริเวณ ฉันยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้จนบัดนี้ ขอสรุปเรื่องวัดเท่งไฮ้สิงอำยี่ ว่าทำไมผู้ก่อตั้งโรงเจ เล้าเส้งง้วนสินแสจึงไม่พาดพิงเรื่องราวของวัดนี้ อาจจะเป็นไปได้สูง ตรงที่วัดนี้ที่จริงแล้วคือสำนักเส้าหลินใต้ที่มีความสำคัญต่อการอยู่รอดปลอดภัยของศิษย์เส้าหลินทั้งหมด จึงเป็นจุดสำคัญที่จะเป็นที่พักเพื่อการหนีภัยออกพ้นทะเล เนื่องจากความเก่งความสามารถ ความรู้สารพัดเรื่องสมุนไพรยาจีนและอื่นๆอีกมากมาย และเพราะสิ่งต่างๆที่โดดเด่นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทางการเมืองการปกครองดังที่รู้กันแล้วว่าตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังตอนต้น คือหลีซีหมินฮ่องเต้เมื่อพันกว่าปีโน้นแล้ว สำนักเส้าหลินมณฑลเหอหนานและต่อมาสำนักเส้าหลินจะต้องเจอภัยเดือดร้อนตลอดมาเป็นระยะ จนสุดท้ายนี้ภัยจะมาตกที่เส้าหลินใต้จัดว่าหนักที่สุดมีการสรรเสริญและสำนึกด้วยบารมีของราชวงศ์จักรีและชาวไทยทั้งหลายได้สร้างวีรกรรมทางจิตในอาณาจักรแห่งความใจบุญเอื้ออาทรด้วยมิตรไมตรีต่อศิษย์เส้าหลินทั้งหมดนั้นด้วยเหตุนี้เองจึงมีส่วนทำให้ฉันต้องหันมาทบทวนแล้วกลับมาดูศึกษาสังคมไทยตามคำบอกเล่าฝากกันต่อๆมาให้ฉันรับรู้ผ่านงานจารึกนี้ขอย้อนกลับมาที่โรงเจบ่อนไก่นี้ยังคงปริศนาคาใจเห็นมาตลอดจนที่สุดหลังการมรณะของสินแสเล้าเส้งง้วนมีการเปิดเผยว่าแท้จริงแล้ววัดเท่งไฮ้ซิงอำยี่นั่นคือเส้าหลินใต้นั่นเองแล้วต่อมาเมื่อฉันไปเชงเม้งมีการถ่ายรูปหน้าหลุมฝังศพนั้นตรงศิลาจารึกได้ให้ความกระจ่างชัดเลยว่าสำนักเส้าหลินใต้นี้เป็นเซนนิกายรินไซตามประวัติของนิกายรินไซก่อตั้งขึ้นในราชวงศ์ถังรินไซคือเสียงอ่านภาษาญี่ปุ่นครูบารินไซเป็นธรรมทายาทของครูบาเซนฮวงโปเจ้าของหนังสือคำสอนของฮวงโปมาถึงตอนนี้คงเข้าสู่ความลับไม่ถึงเวลาบอกไม่ได้ต้องรอจนกว่าถึงเวลานั้นจึงบอกได้นี่คือสาเหตุให้อาจารย์ธีรธาตุต้องมารับภาระดูแลที่นี่และต้องยอมฝ่าฟันอุปสรรคเพียงเพื่อได้พึ่งพาอาศัยหลังคากันแดดคุ้มฝนสิ่งที่เหนือกว่านั้นคือได้อาศัยสถานที่ที่เป็นฐานสร้างธรรมทานบารมีด้วยการจัดพิมพ์หนังสือออกเผยแผ่ต่อไปตามคำสั่งของบิดาคือสินแสเล้ากิมเชงศิษย์เส้าหลินใต้นั่นเองมาถึงทุกวันนี้ทุกอย่างลงตัวเมฆหมอกสลายหมดฟ้าแจ่มใสอากาศดีไร้ปัญหาหนักเนื่องจากตลอด30ปีที่ต้องแบกหามดูแลโรงเจนี้จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายมาตลอดด้วยกาลเวลาทุกอย่างจะเปลี่ยนไปการเงินนั้นค่อยๆลดลงไปและสมบัติติดตัวมาเป็นโฉนดนั้นต่างได้ทยอยขายไปหมดก่อนหน้านี้แล้วเพราะอาจารย์ธีรธาตุไม่มีบารมีเลยเรื่องการบอกบุญบริจาคเงินและสมาชิกเก่าดั้งเดิมของโรงเจยังมีเหลือน้อยมากลูกหลานรุ่นต่อมาเป็นคนยุคใหม่จึงมีบางส่วนที่มาเยี่ยมโรงเจเมื่อถึงหน้ากินเจ เรื่องราวเป็นมาอย่างนี้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นในกิจกรรมธรรมทานต่อไป และเป็นความโชคดีที่สหายธรรมทานนั้นได้เห็นความสำคัญของหนังสือ จึงได้ออกทุนลงแรงกันเป็นทีมเฉพาะกิจช่วยกันจัดการเรื่องหนังสือชุดนี้ แล้วออกเผยแผ่ผ่าน YouTube ในที่สุดแล้ว เมื่ออาจารย์ธีรธาตุป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล เนื่องจากภาวะหนัก เงินโรงเจมาถึงจุดนี้เช่นกัน แต่ด้วยบารมีธรรมทาน สหายธรรมทานส่วนหนึ่งมาช่วยด้านการรักษาได้ทันการ อาจกล่าวว่าอาจารย์ได้มีการเตรียมตัวเตรียมการเงินเพื่อใช้ส่วนตัวและช่วยงานธรรมทานอีกด้วย เป็นการสร้างกิจกรรมธรรมทานบารมีไม่มีเป้าหมายใดที่จะมาอยู่โรงเจแล้วมาเอาเงินของโรงเจ จากประสบการณ์ที่ฉันเห็นมานั้น เงินบริจาคมาจากศรัทธาจิตของเจ้าของเงินก่อนที่จะยื่นเงินให้นั้น เขาตั้งจิตตั้งใจในใจนั้น เขาอธิษฐานแล้วตั้งใจอุทิศให้ปู่ย่าตายายดามารดาอื่นๆ เมื่อฉันเห็นบ่อยๆ จนเป็นภาพประทับจิตเป็นข้อคิดได้สติเตือนใจว่าเงินทุกบาทที่เขายินดีบริจาคมานั้น มีความหมายมีคุณค่าทางจิตขอฝากไว้เป็นข้อคิดที่เล่ามาเพียงน้อยนิดจากชีวิตของอาจารย์ธีรธาตุผู้อุทิศชีวิตมาอาศัยโรงเจดังที่เล่ามานี้ตั้งแต่อายุ 29 ปีจนบัดนี้อายุ 92 ปีภายในดวงจิตยังไม่เคยคิดถอยจิตยังมุ่งต่อพุทธภูมิต่อไปหากแม้ตายไปขอเกิดทันทีอีก3ชาติจะบำเพ็ญธรรมทานบารมีเช่นนี้ตลอดไปอมิตรพุทธมาถึงตอนนี้ตัวฉันนั้นเมื่อต้องรับภาระต่อไปอาจารย์ต้องพักผ่อนด้วยวัยชรามาถึงช่วงนี้สภาพทั่วไปสุดโหดและโดดเดี่ยวมากจะว่าจนมุมพิงกำแพงก็ว่าได้เพราะฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะต้องมารับภาระเช่นนี้ฉันขอมาช่วยงานธรรมทานแต่เพียงอย่างเดียวไม่ขอเกี่ยวข้องกับบรรยากาศของการถือศีลกินเจเนื่องจากโดยพื้นฐานนิสัยดั้งเดิมนั้นฉันมีศีลอยู่ในตัวตลอดตั้งแต่วัยเด็กแล้วมีชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติตามวัยเด็กปกติมีความสุขทั้งโลกแค่มีกินมีค่าขนมตามปกติจัดว่าตลอดวัยเด็กนั้นไม่มีความกดดันไม่รู้สึกว่ามีปมด้อยแล้วปมเด่นก็ไม่มีเลยจึงเป็นชีวิตที่ปกติธรรมดาเมื่อถึงวัยรุ่นมีความซ่าในอารมณ์ตามประสาวัยรุ่นเป็นนักบาสเกตบอลที่ซ่าตามนิสัยเด็กต่างจังหวัดเมืองตะกั่วป่าเมืองเล็กๆที่มีความหมายและอิทธิพลต่อความคิดฉันมากมายจากนั้นเมื่อทำงานก็อย่างปกติตีเทนนิสแล้วเข้าโรงหนังพร้อมไม้เทนนิสมันเป็นชีวิตที่อิสระสุดแต่เมื่อฉันมาฉุกคิดด้วยคำคมของฝรั่งเศสว่าเกิดมาเพื่ออะไรน่าจะเป็นสาเหตุให้ฉันเอาเวลาว่างมาทำประโยชน์เรื่องการตรวจพิสูจน์อักษรชุดศิษย์โง่ไปเรียนเซนฉันทำงานเป็นลูกจ้างบริษัทชาวต่างชาติจึงโชคดีที่เห็นความแตกต่างทางวัฒนธรรมของทั้งสองชาติเป็นการปลุกปัญญาทางความคิดให้ฉันมีโอกาสแตกฉานแล้วรู้จักเลือกเส้นทางชีวิตของตนเองฉันตัดสินยุติการเป็นลูกจ้างเพื่อเริ่มงานค้นคว้าเรื่องเซนเต๋า และก่อนส่งใบลาออกนั้น ฉันไปสวนโมกชัยยาเพื่ออยู่กับธรรมชาติในป่า ไปกวาดขยะบริเวณลานหินโค้ง บางวันแดดร้อนมาก แต่จิตไม่ร้อนเลย ผิดกับงานแปลเอกสารในห้องแอร์เย็นฉ่ำนั้น หลายครั้งเมื่อมีงานที่เขาเขียนกำกับว่า Urgent Top Urgent คืองานชิ้นนั้นด่วนและด่วนมาก ลองจินตนาการดูว่าสวรรค์หรือนรกจะปรากฏขึ้นในดวงจิตของฉันในทันที จากนั้นฉันเริ่มต้นงานใหม่ งานค้นคว้า แล้วพอใจที่จะดำรงชีวิตใหม่ มาช่วยงานธรรมทาน ใช้เงินส่วนตัว และยินดีออกเงินช่วย เมื่อมีงานตามโอกาสเหมาะมาตลอด อยู่อย่างประหยัด มีความภูมิใจกับงานใหม่นี้เป็นที่สุด แต่ทั้งนี้ท่ามกลางความแตกต่างทางความคิดและอื่นๆนั้น ฉันต้องมีความอดทน ยอมถอยในทุกกรณี ถ้าสิ่งนั้นจะทำให้องค์กรอยู่รอด อยู่ต่อไปได้ เพราะโรงเจสินแสเล้าเซ้งง้วนมิอาจจะวางรากฐานให้มั่นคงได้ เนื่องจากขาดแคลนบุคลากรมานับช่วงเสริมต่อนั่นเอง ดังนั้นฉันจึงต้องแบกหามต่อไป ดังที่ได้กล่าวมา แล้วมาแปลเปลี่ยนชัดเจนภายใต้กฎธรรมชาติ กฎแห่งความแปลเปลี่ยนจากคัมภีร์อี้จิง หรือ The Book of Change อมิตตพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ 19 กันยายน 2562 เวลา 14:04 น.